One News ตรงไปตรงมา
จันทบุรีขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองผลิตผลไม้ที่มีคุณภาพอันดับหนึ่ง โด่งดังทั้งเงาะ มังคุด ทุเรียน สละ รสชาติหอมหวาน เก็บจากสวน และยังเป็นเมืองท่องเที่ยว ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ยกให้เป็น สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด ในสโลแกน สวนสวรรค์ร้อยพันผลไม้ จังหวัดจันทบุรี
บ้านหัวหน้าส่วนราชการและพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ
นายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เหล่ากาชาดและกลุ่มชาวสวน ร่วมกันเปิดสวน ชวนชิมผลไม้ รองรับนักท่องเที่ยวในฤดูผลไม้ ณ สวนสาวสุดใจ หมู่หนึ่ง ตำบลพลิ้ว อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี ทุกปีจะจัดกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวเข้ามาพักผ่อน พร้อมกับสัมผัส ชม ชิม ช็อป ผลไม้สด รสชาติอร่อย ถึงในสวนภายใต้โครงการ อร่อยทุกไร่ชิมไปทุกสวน ปีนี้มีสวนที่เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น สิบเอ็ด สวนใน สี่ อำเภอ ไว้รองรับนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศ ให้รับประทานในรูปแบบบุฟเฟ่ต์หัวละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยนักท่องเที่ยวสนใจเข้าเที่ยวชม ชิม ช็อป ผลไม้ในสวน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และสร้างรายได้ให้ชุมชน สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดจันทบุรี และททท.จังหวัดระยองค่ะ
One News ตรงไปตรงมา